นี่ก็มาพา ท่านผู้ชมญาติโยม ทั้งหลายเมื่อเราดูข้างในแล้ว นี่ส่วนที่อาตมาบอกว่าส่วนข้างนอกที่ยังปูกระเบื้องปูได้แค่นี้เองคุณโยม ส่วนนี้ก็ยังไม่ปูเนี่ย จริงๆพระอาจารย์อยากมีเจ้าภาพเร็วที่สุดเพราะว่า พอฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะไปไม่ได้ เพราะว่าการปูกระเบื้องมันจะไล่จากโน้นลงมาน้ำจะไหลลง สู่ด้านหลังจะมีท่อสแตนเลส แต่เมื่อมันยังปูไม่เสร็จก็เลยต้องค้างเป็นบัว ที่ยกขอบขึ้นมา พอน้ำมันค้างไปไหนไม่ได้มันก็จะซึมลงท่อไฟ ก็จะทะลุฝ้าข้างล่างเนี่ยทุกวันนี้ที่เป็นปัญหา แต่พระอาจารย์ก็ไม่รู้จะแก้ไงเพราะว่าปัจจัย
มีทางเดียวก็คือต้องปูให้เสร็จ
ต้องปูให้เสร็จ
ปัญหาถึงจะจบ
ปัญหาถึงจะจบน้ำก็จะไม่ซึมลงสู่ฝ้านี่ต้องไปแก้ฝ้าต้องรื้อฝ้าเก่าที่ทำไปแล้วต้องรื้อฝ้าใหม่ นั้นพระอาจารย์เลยตอนนี้ก็เลยต้องยอม ให้ฝ้าเสียหายเพราะเรายังไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะปูให้เสร็จ เนี่ยตรงนี้ส่วนเจ้าภาพโคมไฟ ก็มีอย่างที่โยมเห็นเนี่ยใครเป็นเจ้าภาพอะไรจะมีรายชื่อแบบนี้ ส่วนสแตนเลสยังไม่มีเจ้าภาพ ที่เป็นช่องๆไม่มีเจ้าภาพ
ที่เคยบอกบุญครั้ง
ใช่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 อันที่มีเจ้าภาพแล้วโยมก็จะเห็น
ก่อนๆโน้นใช่ไหม ยังขาดเยอะไหมครับ
ขาดเยอะเลยเนี่ยขาดเยอะ
คือญาติโยมอาจจะ เห็นว่ามีแล้วมีเจ้าภาพแล้ว
นึกว่ามีแหละ ส่วนใหญ่จะมอง
ก็จะตั้งไปแล้ว
กันแบบนั้นแต่ถ้าญาติโยมมาในสถานที่จริงโยมจะเข้าใจแต่ถ้าโยมฟังจะไม่รู้
คือย้ำอีกนิดนึงครับอาจารย์ครับราวสแตนเลสเนี่ยตกเจ้าภาพประมาณเท่าไหร่ครับ
20,000 30,000อยู่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยคุณโยม
อ๋อประมาณเนี้ยต่อ ละแต่ละ
ช่องขึ้นอยู่ช่องเล็กช่องใหญ่อีกนะ มันขึ้นอยู่ว่าช่องใหญ่ก็จะปัจจัยมากหน่อยเพราะสแตนเลสโยมก็รู้ว่าจะแพงกว่ารั้วเหล็ก โดยทั่วไปแล้วเป็นสแตนเลสที่โยมอยู่ไปเถอะไม่ต้องกลัวเป็นสนิมเลย
อันนี้ส่วนที่รอบฐานที่กระเบื้องที่ยังไม่เสร็จเยอะไหมครับ
นี่แหละ เยอะเลยโดยรอบเหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนกันเลยคล้ายๆเดียวกันเลยเพราะปูได้แค่นี้เอง
ฝั่งโน้น รอบฐาน อ๋อพูดง่ายๆก็คือเสร็จเฉพาะตรงหน้าองค์ฐานแล้วก็ตรงรอบข้างหลังนี่ก็ยัง
เหมือน แค่นั้นเองแค่ตรงหน้า โดยรอบด้านข้างยังไม่เสร็จเลยจนถึงข้างหลังเลยโยมเห็นไหมเนี่ย ยังไม่มีการปูกระเบื้องเลย เนี่ย หมดเลย เหมือนบังไว้อะ <laughs> เหมือนส่วนที่ไม่เสร็จอยู่ข้างหลัง
เหมือนเห็นแต่ส่วนสมบูรณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนที่ข้างใน
<laughs> ถ้าไม่ได้สังเกตนึกว่าคงจะเสร็จอะไรเงี้ย
แล้วข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ข้างหลังนี่ตรงนี้คล้ายๆเหมือนเป็นวิหารเล็กๆที่เอาไว้
ความคืบหน้าเป็นยังไงครับตอนนี้
ยังไม่มีคืบหน้า เพราะเจ้าภาพอย่างที่บอกคุณโยมต้องอาศัย ญาติโยมที่มา ร่วม ถ้าญาติโยมไม่มาร่วมก็ไปได้ช้า นี่ทุกอย่างโยมเวลาท่อน้ำทิ้งจะเป็นสแตนเลสหมด เพราะอะไรอายุการใช้งานถ้าเป็นท่อ BC เดี๋ยวกรอบเดี๋ยวแตกต่อไปในอนาคตข้างหน้าอันนี้คืออยู่ยาวเลย
จะมาซ่อมทีก็ต้องรื้อทีถ้าแบบ
ใช่ท่อสแตนเลสแล้วมันการรื้อลำบากเพราะมันปูกระเบื้อง นั้นเวลาอาตมาจะทำอะไรคือทีเดียวจบเลยครับถึงปัจจัยจะแพงหน่อยแต่มันคุ้มมาโยม พอเราทำทีไม่ใช่โอ้ต้องมาเป็นปัญหาให้กับรุ่นหลังต่อไปการแก้ก็แก้ยากด้วยไม่ใช่ว่าแก้ง่าย นั้นเราทำตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยตอนนี้ก็จะเหมือนจะฝังเนี่ยเดิน
แล้วอย่างวิหารนี่ครับท่านอาจารย์ครับคือโยมหมายว่าแล้วจะให้โยมเป็นเจ้าภาพอะไรคาดว่าเอาตัวเลขกลมๆก็ได้ครับถ้าน่าจะมีงบประมาณเท่านี้น่าจะเสร็จอะไรประมาณนี้ครับถ้า
พระอาจารย์
เพื่อให้ญาติโยมมอง
ประเมินคร่าวๆพระอาจารย์คาดว่าขาดอีก 300,000 นะ
ก็จะเสร็จ
น่าจะเสร็จโยม
คือพูดง่ายๆถ้าใครพอมีปัจจัยเยอะคือประมาณ 300,000 อะไรเนี่ยก็เสร็จทั้งหลังเลย
300,000เนี่ยโยมเพราะอาตมามีโยมก็เป็นเจ้าภาพช่องแล้วนะโยมเป็นล็อกใช่ไหมห้องหนึ่งห้องเนี่ย 300,000 เขียนชื่อแล้วครอบครัวเนี่ยตรงเนี้ยนะตรงนั้น ก็อีกช่องหนึ่ง ตอนนี้มีแล้วหนึ่งช่องหนึ่งห้อง เหลืออีกหนึ่งห้องเนี่ยในองค์ประกอบทั้งหมดจะมีติดกระจกทำฝ้าทำไฟกระจกหน้ากระจกหลังประตู เมื่อทำเสร็จแล้วตรงนี้จะใช้ทำอะไรจะใช้เป็นที่ ตั้งองค์จำลองหลวงปู่ขัวตาแสงเนี่ยกับหลวงปู่โตนะองค์จำลองเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างใน และจะเป็นที่ต้อนรับญาติโยม เข้าที่กราบไหว้อีกทีตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำบุญด้วยเนี่ยเผื่อญาติโยมจะถวาย สังฆทานอะไรตรงเนี้ยก็จะใช้ตรงเนี้ยที่ต้อนรับพอโยมได้มากราบไหว้หลวงปู่โตตรงนี้หลวงปู่ขัวตาแสงซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่โตโยมก็สามารถเดินเข้าตรงนี้ได้เลยไปนั่งสมาธิอะไรเงี้ยหลังจากนั่งสมาธิโยมก็เดิน ลอด เท้าออกไปด้านหน้าหลวงปู่โตได้เนี่ยคือเป็น step ต่อไป ที่ญาติโยมยังเห็นยังรั้วสแตนเลสก็ยังไม่มีใช่ไหมตรงนี้จะมีรั้วสแตนเลสกั้นกันตก ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยพื้นเนี่ยก็ยังไม่ ได้ปู ถึงนี้บอกตั้งคานตั้งแต่ส่วนนั้นมาเลยไล่มาถึง ตรงนี้เลย จนเหมือนกันสองข้างเหมือนกันเลย เหมือนที่ต้องใช้ หนึ่งทั้งปัจจัย ที่จะเข้ามาตรงเนี้ย ถ้าญาติโยมมาจะเข้าใจทุกอย่างดีเราฟังเสียงพระอาจารย์เนี่ยไม่ได้เห็นภาพโยม ว่ามันขาดอะไรบ้างแล้วประมาณแค่ไหนเงี้ย บางทีโยมมาเห็นอ้าวสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นสำเร็จแล้ว ใช่บางอย่างพระอาจารย์ต้องสำรองจ่าย แต่ถ้ามีส่วนที่สำเร็จก็จะมีป้ายชื่อที่ติดเพื่อให้ญาติโยมทราบว่าอ๋ออันนี้ มีเจ้าภาพแล้วสำเร็จแล้วจริง